ตัวมาว่าคุณหล่อเขาก็ยืนดู
โทรศัพท์ก็มี
มันน่าเกลียดเนาะถ้าเกิดจะยืน
ทีวีก็มี
อ่ะเป็นครั้งแรกเลย
ทำไมไม่เปิดดูผมมั่งอะครับ ผมก็ ดาวเด่นใน TikTok อยู่เหมือนกันนะบางช่วง
เอ อ ตายละเป็นครั้งแรกเลยที่ฉันนั่งนั่งสัมภาษณ์คุณมันน่าเกลียดไหมอ่ะ
โอ้ เป็นการขอเสียงที่เงียบงันมาก
เงียบกันมากลองขออีกรอบหนึ่ง
เหมือนทุกคนกำลังงงอยู่ว่าพูดอะไรอยู่
ใช่
เฮ้ย อย่าไปตั้งใจว่าเราจะมาขายของอย่างเดียว
เออ
แม่
เออ
แม่จ๋าแม่จ๋า
เอาใหม่เอาใหม่งั้นเดี๋ยวนับ
เอาอีกทีนึงแล้วกัน
อีกทีนะ
เพื่อความมั่นใจ
ค่ะ
แต่ แม่มันเสี่ยงเหมือนกันนะ
เสี่ยงไหมเสี่ยงไหม
เสี่ยงว่าถ้าขอไปมันจะเงียบเหมือนเดิมมาสิ
ไม่เงียบเชื่อดิฉัน
เหมือนทุกคนเหมือนทุกคนแบบเดินทางมาไกลๆแล้วเพิ่งตื่นออกจากรถตู้แล้วเดินเดินมามาชะเง้อดูแล้วเอ้ยไอไอหนุ่มคนนี้มันเป็นใครวะ
พร้อมไหม ค่ะ โอ้โห คุณเข้มหัสวีร์ไง
ใช่ กำ
พระเอกเลยนะ
ครับกำลัง